สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งครับเอฟเฟกต์ที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้เนี่ยมันจะเรียกชื่อมันว่าอะไรดี คือมันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบประมาณนี้ครับ มันจะเป็นแบบซูมเข้ามาแล้วก็ fade ออกหรืออะไรประมาณนี้เนี่ยที่ยูทูบเบอร์เนี่ยใช้กันเยอะมากๆนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับว่าเขาทำกันยังไงครับซึ่งวิธีการทำจริงๆเนี่ยไม่ยากเลยครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการทำแบบนี้นะครับโดยทั้งหมดในคลิปนี้เราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาถึงเราก็เลือกท่อนที่เราต้องการจะแบบเข้าไปอย่างเงี้ยจะแบบจะให้มันซูมเข้าไปอ่ะเราเลือกท่อนเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนละกันผมจะเอาช่วงนี้ละกันอ่ะวิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆตัดฟุตของเราก่อนก็คือตัดคลิปวิดีโอของเราเนี่ยอ่ะสมมุติของใครเนี่ยอาจจะลิงก์กันอยู่ก็กด unlink ก่อนก็ได้กดลากคู่อย่างเงี้ยแล้วกด Ctrl L นะก็คือแยกจากกันหรือใครจะไม่แยกจากกันก็ได้อ่ะแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากแยกก็ให้มันลิงก์กันเหมือนเดิมอย่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆครับกดตัว C ที่คีย์บอร์ดแล้วก็กดปุ่ม Alt ค้างปุ่ม alternate อะ Alt กดค้างแล้วก็จิ้มตัดอย่างนี้ได้เลยแล้วก็จิ้มตัดอย่างนี้คือตัดให้มันเป็นท่อนน่ะแต่เราจะตัดแค่ภาพก็พอนะแล้วให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ค้างนะแล้วก็ดึงมันขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ เราลอง play ดูระยะเวลาเนี่ยว่าเราพอใจไหมระยะเวลาประมาณนี้ลอง play ดูปุ๊บผมว่ามันยาวไปปุ๊บถ้าเกิดมันยาวไปผมจะเอาแค่นี้ผมก็จะตัดแค่นี้ออกลบออกแล้วก็ดึงนี้มาต่อผมว่าท่อนแค่นี้แหละผมจะแบบปึกเข้ามาที่หน้าผมเอาแบบสั้นๆแค่นี้เลยแล้วก็ให้เพื่อนเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกของไอตัวที่เราดึงขึ้นไปนะแล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect Control นะครับมาตรง Scale นะครับกด Toggle Animation ของ Scale ไปเลยนะที่เฟรมนี้นะที่ 100% นะแล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกมาสักหน่อยนึงแล้วก็เลื่อนไอตรง100เนี่ยเลื่อนออกมาสักหน่อยนึง สักประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะมากสัก 200-300 อะไรเงี้ยสัก 200-300ลองดูประมาณนี้ลองดูก่อนว่าเราพอใจไหมพอเราได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราดึง keyframe เนี้ยไปขวาสุดเลย ดึงไปขวาสุดเนี่ยลอง play ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ ยังไม่จบยังไม่จบเรากดที่ตัวที่เราก๊อปมันขึ้นมาเนี่ยกดที่ตัวนี้นะแล้วมาที่ Effect Control เนี่ยแล้วให้เพื่อนปรับ opacity เนี่ยไปสักประมาณ50นะ 50% ปึ๊บลอง play ดูใหม่ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันช้าไปถ้าเกิดใครคิดว่ามันช้าไปเนี่ยเราลองมาซูมมันขึ้นไปอีกก็คือก่อนที่จะซูมเนี่ยเราดึง keyframe นี้กลับมาที่เส้น playhead เราก่อนนะแล้วเราค่อยทำการซูมเข้าไปอีกผมจะซูมเข้าอีกนิดนึงประมาณนี้พอเราซูมได้พอใจเราแล้วเนี่ยเราดึง keyframe นี้ออกไปขวาสุดด้วยนะแล้วลอง play ดูใหม่ กำลังดีกำลังดี หรือถ้าเกิดใครคิดว่าตรงนี้ยังยาวไปเนี่ยก็สามารถตัดมันได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันถ้าเกิดสมมติไอท่อนที่เพื่อนๆตัดขึ้นมาเนี่ยคิดว่ามันยาวเกินไปแล้วก็ตัดมันก็ได้ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเรากดที่ตัวคลิปด้านบนก่อนนะแล้วเราดึง keyframe เนี่ยมาไว้ในระยะเวลาที่เราต้องการเลยนะดึงมาก่อนนะแล้วเราค่อยตัดไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหา keyframe ไม่เจอเราค่อยกดตัดแล้วก็ลบออกแล้วก็ดึงนี้มาต่อแล้วก็ play ดู เห็นไหม แค่นี้เอง แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ท้ายมันเนี่ย มันไม่แบบไม่เด้งหายไปอ่ะอยากจะให้มัน fade สักนิดนึงอ่ะก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้หลังๆตรงนี้ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็กดที่ตัวมันนะแล้วก็มาที่ opacity เนี่ยกด toggle animation ของ opacity นะแล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกไปหน่อยนึงแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ไป0ปึ๊บแล้วก็เลื่อน keyframe นี้เนี่ยไปหลังสุดปึ๊บลอง play ดู เป็นไง มันก็จะมีการ fade ด้านหลังออก พอมันพุ่งขึ้นมามันจะ fade ออก ประมาณนี้แค่นี้เองง่ายๆแล้วก็ไปหา sound effect มาใส่ อันนี้ก็คือผมก็ลากซาวเข้ามาแบบมั่วๆเร็วๆนะก็ไม่รู้เพื่อนๆไปลองวางกันเอาเองนะผมก็วางมั่วๆนะประมาณนี้ลองวางดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะลอง play ดูเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงคลิปของผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมเบาเสียงคลิปผมนิดนึงลอง play ดูนะ
มาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์ตัวหนึ่ง วิธีการทำเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งวิธีการทำเอฟเฟกต์
ไอ้ sound effect เนี่ยเพื่อนๆไปลองหาที่มันเข้าที่มันอะไรก็ใครอยากจะเล่นยังไงก็แล้วแต่นะแต่ในคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแบบให้ภาพมันซูมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าเอฟเฟกอะไรดีนะจะเรียกแบบซูมเอฟเฟกอะไรก็ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันผมจะได้เอาไปตั้งชื่อคลิปใหม่นะก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมันว่าเอฟเฟกซูมแล้ว fade อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะลองตั้งชื่อนี้ไว้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันชื่ออะไรก็แนะนำมาได้นะก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบซูมเข้ามาแบบเป็นมีมที่แบบคลิปที่ยูทูบเบอร์ชอบใช้อ่ะเขาใช้กันเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ